สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับ ฤกษ์งามยามดีคือเก่า <laughs> วันที่7มิถุนายนนะครับ2568มื้อนี้เซลกามาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L5228 นะครับ ของคุณพ่อสอนครับ สอนสูงเนินนะครับ พ่อเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่าอยู่บ้านหนองบัวบานนะครับตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์ บอกจบไกลกับคันเลยเห็นบ่ อันนี้คุณพ่อเพิ่นเอา L3608 นะครับตีเทิร์นเอาคันใหม่นะครับกับเซลกาเพิ่นเบิ่งจาก YouTube ไปนี่แหละมาประเมินให้พ่อเนี่ยว่าซั่น คันนี้นะครับเนี่ยที่อยู่ตรงหน้านี่เซลกาประเมินให้คุณพ่อเพิ่นอยู่ 260,000 นะครับ นี่แหละสภาพ พุ่น ผ่านเป็น226นะครับเป็น226ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้จะเป็น E Heavy แต่ก่อนอาจจะเป็น D Heavy นะครับนี่ 226 D Heavy เป็นผานโค้งหนักของรถ รุ่นหน่อยนะครับรถรุ่นหน่อย รถรุ่น L 3640 นี่แหละ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะครับ โรตารี่เราก็เป็นตราช้าง RX 163D-S นะครับปูนเบิ้งใบมันดิ กากสากอยู่เมื่อนั้นเซี่ยวกาถ่ายไปเทื่อนึงแล้วล่ะรอบนึงแล้ว นี่เห็นปะ <laughs> นี่ แถมเบียร์พร้อมมาสันแล้ววะเมียเรา <laughs> สภาพรถเราก็ถือว่า โอเคนะครับยังงามอยู่รถหลายปีครับ15 ปีเด้รถรุ่นนี้นะครับ ผมเบิ่งจากในเหลี่ยม เทิร์นในเพิ่นอยู่ 260,000 นะครับ 260,000นี่พอเราก็เอามาดาวคันใหม่เดี๋ยวคันใหม่เซลกาจะไปพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพาเบิ่งคันที่เป็นเทิร์นก่อน เพื่อลูกค้าที่สนใจอยากตีเทิร์นนะครับสภาพประมาณนี้จะได้เท่าใด นะครับโช้คเรานี่เด้งปึ้งเด้งปึ้งเลยเด้ นี่ เด้งดึงเลย โช้คก็ยังใส่ได้ปกติแล้วอีแม่แล้วว่า เปลี่ยนเนี่ยแต่ฝาถังน้ำมันมาซั่น <laughs> มันเหี่ย ไปอยู่น้ำเพิ่นเด้อซั่นแล้ววะเห็นบ่ <laughs> ยางก็พร้อมรถยางหลังยางหน้าน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ โรตารี่ ก็เป็นของตาสั่งได้ราคานำตัวนี้ละ นะครับ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับเป็นเกียร์ ข้างนะครับเกียร์ทั้งข้าง ชั่วโมงอยู่ 2,364 ชั่วโมงนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะไปทางเขาแล้ว <laughs> ไม่มันนะครับสายไม่มัน ครับเพื่อลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากเปลี่ยนคันใหม่นะครับอยากได้52อยากได้62นะครับ โทรมาสอบถามเซลกาได้ถ้าอยู่ไกลเซลกาเข้าไปประเมินให้ได้เลยนะครับคือของคุณพ่อเพิ่นนี่ เมื่อก่อนนี่เซลกามาประเมินนะครับ กตีราคาคุยรายละเอียดให้ฟังนะครับเราก็เปลี่ยนเอา52ให้พอเด้อแล้วว่าคุณรถยืนเบิ่งเดี๋ยวเซลกาจะพาไปเบิ่ง เราเอาคันนี้เทิร์นได้260,000นะครับก็เอามาดาวบ่ต้องใส่คนค้ำตก 35% คุณพ่อเพิ่นได้ส่วนลดดอกเบี้ยลูกค้าเก่าอีก 0.5% นะครับค่างวดเพิ่นตกอยู่ 97,160 บาท 8 ปีงวดใหญ่นะครับงวดน้อยๆเดือนละ 2,000 บาท นี่ คันแรกของหมู่บ้านนี่ เราว่า <laughs> คันแรกของหมู่บ้าน <laughs>
รถมาวางเมษาเนี่ยมันบ่ทันมีคนออกแล้ว
น่ะ เห็นบ่ โอ้ มื้อนั้นมาถ่ายอยู่หม่องเดียวกันนี่แหละครับเป็น36คันนั่นจอดอยู่ มื้อนี้เป็นคันใหม่เด้มันเหลี่ยมดี
ไปล้างเอาเองเด้อคันน่ะ
<laughs> ไปล้างเอาเองแล้ว เนี่ยเราว่าไปล้างเอาเอง
คือถอดมันอยู่เด้หันแม่นว่ามี
นั่น
เงินนั่นดาวคันมีเงินคือหมู่เขาก็สิบ่ให้เอาไปได้เอาไปตลาดหญ้า
นั่นเห็นบ่ เอาคันเดียวก็ลากได้แล้วแม่พอแล้ว
มันคือ หออยู่นำมาดุลแหละเนาะก็ซ้ำลูกเจ้าของ
เนาะ 15 ปีเนาะครับเนาะตามเหลี่ยมมันโอ้ จะทนท่ายากมันอยู่
ถ้าเป็นของคนอื่นก็บ่ยังมันหยังดอกมูลมันแหละ
ครับ
ตัวนี้ที่ได้สิยันแต่ว่าล่างอยู่ดอกไม้ๆแต่ว่าคนอื่นคือสิบ่ได้บายดอก
<laughs>
หลานมาบายก็สิไปบายแล้วแต่ไปบายของหลานนะ
หลานมาไปก็สิบ่ให้บายซั่น
ติดต่อขายให้แน่รถสวมได้ค่าไหนหนา
ครับแม่แล้วมีรถดูดซ่วมนำเด้
เดี๋ยวให้ค่าไหนหนาอยู่
นั่นผู้ใดสนใจนะครับขายเท่าใดแม่
โอ้ยวางแสนกว่านี่แหละบ่แพงดอก
นั่นแสนกว่าพร้อมดูดเลย รายได้ดีเด้ ครับ
มีเหลี่ยมมีหยังให้เรียบร้อย
นั่นมีเหลี่ยมมีหยังเลยอีซูซุ เนาะแม่เนาะแม่นบ่
แม่นบอกเห็นอยู่มันติดสีน้ำเงินอ่ะ
แม่น ผม เห็นอยู่ อีซูซุนะครับพร้อมดูด ผู้ใดสนใจก็
ติดต่อมาทางเซลล์นั่นล่ะ
ติดต่อมาทางเซี่ยวกายนะอันเดียวสิเอาเบอร์เพิ่นให้นะครับ จังคุยรายละเอียดกับแม่เรามาเบิ่งมาลองดูดเบิ่ง
ดูดีอยู่
<laughs> ดูดดีอยู่แล้ววะ
ขันมันเด้ รถมันดูดีอยู่แต่คนมันบ่
คนมันบ่ติโอ้โหโซนิกแต่งเรา เอานี่ล่ะ ผู้ใดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากตีเทิร์นเฮ็ดคือของคุณพ่อเพิ่นก็ได้บ่ต้องเติมเงินก็ได้ นะครับหรือสิดาวเอาใหม่ก็ฟรีดาวนะครับสำหรับ L5228 บ่ต้องใช้เงินเลยมือรับรถนะครับคำว่าฟรีดาวนี่ก็คือเอาเงินส่วนลดที่ทางร้านมีให้นะครับไปเป็นเงินดาวครับดาว 7% พอดีเลย 45,000 ครับเอาส่วนลด 45,000 ไปใส่มันก็จะเป็นฟรีดาวนะครับงวดกับปีละ 152,322 บาทสำหรับงวดใหญ่นะครับ งวดน้อยๆก็เดือนละ 2,000 คือกัน <laughs> งวดน้อยนี่บ่แม่นดอกเบี้ยนะครับ บ่แม่นดอกเบี้ยแล้วก็บ่แม่นเงินช่วยดาวเงินส่วนลดที่เอามาเป็นงวดน้อยนะครับเขาเฉลี่ยมาจากงวด ที่รวมดอกมาแล้วยอดจัดนั่นแหละไปบวกดอก เขาเฉลี่ยมาแล้วนะครับเพื่อเป็นการติดตาม ค่างวดบ่ให้ขาดการติดต่อกันจนนานเกินไปนะครับ ลืมบอกสู่ฟังตัวแล้วคุณพ่อเราเอาอุปกรณ์3อย่างนะครับ ตัวนี้เป็นพาน6 246 F H B พัดครับตัวนี้แหละไทยลึกอย่างแกนโลก ลอตเตอรี่เอาไว้ทั้งพูนปลาเดียดเอาเสียงไว้คุณ บรรยากาศดีแห้งนะครับ
มอเตอร์ไซค์ก็มีขายเด้อ
นะมอเตอร์ไซค์ก็มีขายแล้ว
มอเตอร์ไซค์ก็มีขายเด้อบอกลูกค้า
โอ้ยแม่เราเนี่ยนอนอยู่นี่
มันหลายโพดมอเตอร์ไซค์เลย
มันหลายบทวิ่งผู้ขี่ เอานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากตีเทิร์นนะครับ หรืออยากซื้อใหม่ก็โทรมาสอบถามเซลล์กาได้นะครับ เบอร์อยู่ซื้อคลิปเลยนะครับ สนใจอยากเบิ่งรายละเอียด add ไลน์มาก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาถามก็ได้ครับประมาณนี้ละ พอกันไหมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ